9:30 ค่ะทุกคนร้อนมากวันนี้ ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ ในสวนมา 3-4 วัน ใบ น่าจะใบไหม้เพราะว่าขาดน้ำแต่ว่าพอตอนกลางคืนเขาก็ฟื้นมาเนาะวันนี้ทำได้รดละรับรองว่าไปหมดแน่นอน ก็เลยจะต้องมารด ขนาดอยู่กับน้ำตรงนี้นะคะ ฝรั่งเราอยู่กับน้ำตรงใกล้ๆน้ำใกล้โอ่งน้ำตรงนี้น่ะ ยังไม่ได้มีโอกาสรดอ่ะใบไหม้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมดูที่ยอดเขานะ ดูยอดเขา ไหม้เลยค่ะทุกคน ร้อนจัดขนาดไหนแต่ว่า ไม่ได้กี่องศานะคะไม่ถึง40องศา37 38 36แล้วประมาณนี้แหละ ก็เลยวันนี้จะต้องมารดน้ำต้นไม้สักหน่อยทุกคน นี่ซื้อ เลมอนมา ต้นนี้ใหญ่มากเลยเอามาปลูก ไม่รู้จะเป็น ผลดีอย่างไรหรอกเอามาปลูกนะคะ ซื้อเลมอนมาปลูก อะไรวันนี้ยังว่าจะปลูกก็คงปลูกไม่ได้หรอกเพราะว่าปลูกแล้วไม่ได้รดน้ำน่ะ นั่นดูสิ เนี่ย มะนาวต้นนี้จะไปไม่รอดแล้ว ต้นอื่นๆก็ไม่รู้เป็นยังไงยังไม่ได้เข้าไปดู วันนี้จะต้องได้รดค่ะทุกคน ถ้าไม่ได้รดนี่ไปแน่เลยเนี่ย ใบห่อหมดแล้ว นั่นน่ะ ใบห่อหมดแล้วจะงามอยู่แต่ก็ มันสำปะหลังแล้วค่ะทุกคนพืชที่ทนแล้งอยู่แล้ว มันสำปะหลัง5นาทีที่เราซื้อต้นมาปลูกไว้ เกือบจะสูญพันธุ์ไปก็เลยซื้อต้นมาปลูกไว้งามแล้วค่ะต่อไปก็คงจะไม่ได้สูญพันธุ์คงจะได้ ดูแลให้เขา มีให้เรากินตลอดไปนะคะมันสำปะหลัง5นาที คือมันที่ไม่ค่อยมีพิษนะคะมีพิษน้อย ที่เราสามารถเอามา ไม่ต้องลวกไม่ต้องทำอย่างอื่นก็คือสามารถต้ม กินได้เลยนะคะก็คือมันสำปะหลัง5นาทีแบบนี้นะคะ มันถ้าเป็น มันสำปะหลังนะคะถ้าเป็น ก้านขาวจะมีไซยาไนด์เยอะ หรือถ้าเกิดหัวเขาขึ้นมาบนดินแล้วมีสีเขียวนั่นคือสารไซยาไนด์เต็มๆเลยเราจะต้อง รู้เราจะต้องไม่กินแล้วเราจะต้องปาดออกนะคะ เราจะต้องปาดออก อันนี้เราซื้อพัน5นาทีก็คือก้านแดงมา สำหรับปลูกนะคะก็วันนี้ก็จะมารดน้ำนะคะทุกคนไม่ได้รดมา 3-4 วัน จะไปหมดแล้ว <laughs> ร้อนจัดที่ไม่ได้รดเมื่อวานเพราะอะไร เพราะตอนเช้าน่ะ น้ำเมฆเขาย้อยหยดเปาะแปะเปาะแปะ แต่เขาไม่ตกอ่ะทุกคนพอตอนบ่ายนี้ร้อนแบบแสบทั้งตัวเลยอ่ะ ที่ไม่ได้รด2-3 วัน เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวจะตก เดี๋ยวจะตก แต่เขาก็ไม่ตกสักทีอ่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้มารดน้ำต้นไม้ก่อนที่เขาจะไปกลับบ้านเก่าไปหมดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ